มาพร้อมกับเสียงมอเตอร์ไซค์ครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ Assassin's Creed Syndicate ตอนนี้เริ่มพูดคล่องแล้ว เพราะว่า เปิดหลายรอบแล้ว คลิปที่ 30 กว่าๆแล้วมั้ง แต่ถ้าเป็นเกมใหม่ก็ต้องเริ่มใหม่เนาะ มันไม่ค่อยคุ้นชื่อ บางทีอาจจะมีหินลิ้นผ่านกันบ้าง นะจ๊ะ ตะกี้ไปเปิดพัดลมให้ตัวอัดมา กลัวว่ามันจะอุ่นเกินไปที่จะทำงานไหว ครั้งที่แล้วเราไปช่วยสปายไว้คนหนึ่ง ไม่ได้เรียกว่าช่วยหรอก ก็เรียกมาถามแล้วก็โดนยิงตายนะครับ เราก็ล้างแค้นให้เรียบร้อยแล้ว คือมันเหมือนกับว่าจะพยายามฆ่าปิดปาก แต่เราก็ปิดปากก็ปิดไปดี เดี๋ยวเราไปถามนายต่อก็ได้นะประมาณ เจอประเด็น เจอประเด็น เจอประเด็น
You'll tell us when.
เอาอะ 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 เซ็งว่าภาคนี้มันจับคนไม่ได้ จับคนแล้วกูจะกระโดดเกาะอย่างเดียวเลย นี่พูดถึงไหนแล้วนะ เอ๊ะ เอาของมาดิ ได้อะไรบ้าง โอ้โห สิเค not bad not bad เคยซ่อมไหมพี่ กูจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย ผมว่างานนี้งานช้างแน่เลยทำไมได้ยินเสียงวุ่นวุ่นวังวังวะ โอเค ต่อจากภารกิจที่แล้วนะครับ
So much for the house call. I have to find a way into that carriage.
ตามอีกแล้ว ตามปะเนี่ย ไม่ตามว่ะ โอ้มี NPC ขายของกลางถนนอย่างนั้นเลยเหรอ เท่เกินมั้ง ถ้าปลามันจะไปไหนปะวะ ไม่ไปเว้ย ปุ๊บ จับ จับ
I've got a shot at him!
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ก็เปิดเผยตัวเกินไป อ๋อไม่ได้ว่ะ ไม่มีพงหญ้าแถวนี้ถึงว่าล่ะ มันถึงไม่ยอมโดด จับ สองตัวเลย จุ๊บวิ่ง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  มีของด้วย ของอยู่ข้างนอก ไปเร็วๆไปเร็วๆ4 นาทีแล้ว มา มา ตัวสุดท้ายนี่คะ ไม่มีแล้ว
What's the meaning of this? Who the devil are you?
Prime Minister, I'm your new bodyguard, Jacob Frye.
I wasn't informed of any new bodyguard. Who's your commanding officer?
Let the boy speak, Dizzy. <laughs>
Madam, apologies. But we've learned of a threat on your life. And the Met thought it best to move quickly.
Threat? What sort of threat?
That sort. If you excuse me a moment.
เดี๋ยวเซ่ ใจเย็นๆ จับ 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 ถีบล่วง อ้าว ถีบล่วง จับ เอื้อเอื้อเอื้อ ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนเดี๋ยวซี โอ้ยทำไมมันบล็อกไม่ได้วะน่ะ ตาย
See here! What's all this?
Not so fast, Your Excellency.
เอาไปแล้ว ไอ้อ้วน
Hey! Get back here with that Prime Minister!
ไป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  ทำไมกูอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยเฮ้ย ไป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  ไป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  ไป เกมนี้นี่พังต้นไม้ชิบหายไปวอดหมด มันจะกระโดดยังไงวะน่ะ เฮ้ยหลีกดิโห ตีนี่ติด กระเบื้องจนพังหมดแล้วนะ ไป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 
Slow down now.
เออ
Easy.
โดดยังไงวะ อืม เฮ้ย
Everyone all right?
Seem to have come through unscathed. You have our thanks, Mr. Frye.
It was Gladstone. I bet my life on it. This is perfectly in keeping with his distinct lack of character.
หายแล้ว รถจะพัง
Yeah! Show yourself, Gladstone! Show yourself, you feckless muckslike!
Well, he's hardly going to be in the van with a cudgel, is he?
Damn Gladstone! That bloody man! He will pay for this!
Thank you. What do you intend to do about Gladstone, young man?
I assure you, madam, Gladstone is innocent in this.
But he tried to kill my husband.
Well, we'll look into Gladstone. Perhaps you can help me with another inquiry, madam. A gentleman with ties to Parliament, older, wears cavalry uniforms and has a large mustache.
You seem like a rough and ready sort of fellow, Mr. Frye.
<laughs> Well, yes, I am, actually.
And are you familiar with the poorer districts of our city?
Roughly.
Wonderful. As it happens, I've been eager to tour the Devil's Acre. If you were to escort me, I'd be happy to assist you in your inquiry.
That strikes me as a dangerous idea.
Then it's settled. Come back here to Downing Street tomorrow night, 8 o'clock sharp. Good day, Mr. Frye.
But I...
Good day, Mr. Frye.
มิสเตอร์ฟอยยืนงงครับผม เอ้า ช่วยให้ภายใน1 นาที หาจิก ไม่ทันละ จิกหัวรถกับพัง มันกดอีค้างได้ด้วยเหรอ อ๋อ เข้าไปอยู่ข้างใน เอ้า ทำไมได้ตังค์วะ เอ้ย อ้าว นี่กูไปชนตำรวจแล้วเนี่ย
How's this grab you?
ได้หนังมา30 อัน โอเค 10 นาทีเอง ทำอย่างไรดี ไปอีกภารกิจหนึ่งเนาะ หรือว่าเบรกไว้ดี เบรกไว้ดีกว่า ยังไงก็อัพพร้อมๆกันอยู่แล้วเนาะ โอเค ไงขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่ part หน้า เดี๋ยวเราไปกันต่อ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไงฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วย ถ้าเป็นไปไม่ได้ก็ดูทุกคลิป ก็เอาละ น้ำตาก็จะไหลนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม นับวันเริ่มพูดมัวพูดซั่วแล้วนะ <laughs> โอเค สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ